พ่อแม่ฟังเด็กไม่ทะลุได้ยินแต่มันยังไม่ได้ฟังถ้าทำสามอย่างนี้ไม่ผ่านฟังลูกไม่รอดนะคะต้องถามกลับว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังเขาพอหรือยังคนใช้คำว่าสื่อสารความเข้าใจมันเลยเหมือนกับเริ่มต้นด้วยการพูดนะคะแต่จริงๆพื้นฐานของสื่อสารคือฟังปัญหาที่เราพบคือพ่อแม่ฟังเด็กไม่ทะลุขอใช้คำว่าฟังไม่ทะลุท่านไม่ใช่ไม่ได้ยินนะคะได้ยินแต่มันยังไม่ได้ฟังได้ยินเสียงมันเข้าหู แต่ฟังอย่างเข้าใจ คนตรงหน้าจริงๆโดยไม่พยายามสอนไม่พยายามบอกให้เป็นอะไรไม่พยายามบังคับให้เขาคิดอย่างเราไม่พยายามกำหนดให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นในระหว่างที่ฟังอ่ะอันนี้เป็นอันที่ทำไม่ค่อยได้กันค่ะ ส่วนใหญ่ที่ทำไม่ได้ไม่ใช่พูดไม่ได้นะคะฟังไม่เป็น หมอบอกว่าพ่อแม่ต้องทำตาเล็กๆหูใหญ่ๆใจกว้างๆตาเล็กๆหมายความว่าอะไรที่ลูกทำไม่ถูกอย่าเพิ่งมองเห็นมากจับผิดน้อยๆอะค่ะหูใหญ่ๆคือฟังเยอะๆใจกว้างๆคือยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นถ้าทำสามอย่างนี้ไม่ผ่านฟังลูกไม่รอดนะคะและเมื่อฟังไม่ได้ท่านสื่ออะไรเขาก็ไม่ฟังค่ะนั่นเป็นเหตุผลทำไมเด็กถึงไม่พูดให้ฟังถ้าท่านอยากให้เด็กพูดกับเรา ท่านต้องฟังเขาให้เป็น ถ้าท่านฟังไม่เป็นเขาจะเลือกไปพูดกับคนที่ฟังเขา ซึ่งจะอยู่นอกบ้านนะคะ
อืมเหมือนเห็นอกเห็นใจเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่คุณพ่อคุณแม่กำลังทำหูใหญ่ๆใจกว้างๆคือการที่คุณพ่อคุณแม่กำลังเห็นอกเห็นใจลูกนั่นแหละค่ะและเมื่อท่านฟังเขาเป็นเห็นอกเห็นใจเขาเป็นเด็กจะเรียนรู้สิ่งนี้จากท่านเองค่ะ
อืม อืม